งานมหกรรม pop culture สุดยิ่งใหญ่นะครับที่คุณเป็นโอตาคุเนิร์ด geek หรือใครก็ตามก็ไม่ควรพลาดนะครับกับงานมหกรรมที่มีชื่อว่า Comic Con นั่นเองครับภายในงานนี้จะมีอะไรจะน่าสนใจเพียงใดเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมริวครับและนี่คือรายการเที่ยวนี้ขอเล่าครับรายการที่จะเปลี่ยนเรื่องเที่ยวให้กลายเป็นเรื่องเล่าเพราะเราเชื่อว่าเรื่องทุกเรื่องบนโลกเนี่ยรู้ก็ดีแต่ไม่รู้ไม่ได้แล้วครับและวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับวัฒนธรรม pop culture สุดยิ่งใหญ่กับภายใต้งานที่มีชื่อว่า Comic Con นั่นเองครับซึ่งคำว่า Comic Con นะครับงานนี้ได้จัดไปแล้วทั่วโลกแม้ในไทยก็ยังได้จัดนะครับล่าสุดก็มีไป collab กับ Comic Con Asia ที่จัดในประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับและตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่า Comic Con เนี่ยก็ใกล้มาจัดที่ไทยอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับและนอกจากนี้เนี่ยไอ้เจ้า Comic Con นะครับที่มีงานใหญ่ที่สุดนะครับตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกากับงานที่มีชื่อว่า San Diego Comic Con หรือที่แฟนคลับรู้จักกันที่ว่า เอส ดี ซี ซี นั่นเองครับและงาน Comic Con เนี่ยครับมีต้นกำเนิดมาจากอะไรเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยครับโดยเจ้างาน Comic Con เนี่ยนะครับต้นกำเนิดจริงๆแล้วนะครับมันมาจากงานที่เป็นแค่คนรัก comic กับรักในนิยายวิทยาศาสตร์ครับแต่ด้วยความที่งานนี้นะครับมัน mass มากๆและดังมากๆครับเขาจึงได้ต่อยอดและนำเกมเข้ามาร่วมด้วยหนังภาพยนตร์แฟนตาซีต่างๆนะครับจนทำให้ที่อย่างนี้นะครับกลายเป็นงานที่รวบรวม pop culture ไว้มากที่สุดในโลกเลยครับและในงานอย่างนี้นะครับต้นกำเนิดของพวกเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราลองไปชมกันเลยครับ เรามาพูดคุยถึงประวัติความเป็นมาของงาน Comic Con ก่อนจะมาเป็นแบบในทุกวันนี้นะครับ โดยต้นกำเนิดงาน Comic Con นะครับได้รูปแบบมาจาก Detroit Triple Fan Fair นั่นเองครับ ซึ่งเป็นงานที่วัยรุ่นเหล่า Detroit ได้สร้างขึ้นนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ โดยคำว่า Detroit นะครับมาจากชื่อเมืองครับ แล้วก็ Triple Fan นะครับมันมาจาก สาม สิ่งด้วยกันครับ นั่นก็คือนิยายวิทยาศาสตร์ ภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ และก็ comic นั่นเองครับ ซึ่ง สาม สิ่งเหล่านี้นะครับไปแตะตาต้องใจชายที่ชื่อว่าเชลดอฟนะครับนักวาดการ์ตูนอิสระนะครับซึ่งเข้ามาในงานนี้นะครับแล้วเขารู้สึกชื่นชอบในงานนี้มากๆครับและในปีถัดๆมาเขาก็มีส่วนร่วมในการจัดงานนี้ให้เป็นจริงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับและต่อมาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับเชลดอฟนะครับได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดงานนี้อย่างเต็มตัวครับเป็นผู้ควบคุมการผลิตในงานนี้เลยครับแต่น่าเสียดายครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับเชลดอฟต้องกลับไปที่ซานดิเอโกนะครับเพื่อกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่แก่ชราแล้วนะครับและเขาก็ไม่พลาดครับที่จะหยิบไอเดียนี้ไปพัฒนาต่อที่ซานดิเอโกครับหลังจากที่เชลดอฟนะครับกลับมาที่ซานดิเอโกแล้วนะครับพวกเขาก็ได้ไปหาเพื่อนๆทั้งสี่คนด้วยกันนะครับโดยเพื่อนๆของเขานะครับมีรายชื่อดังนี้ครับนั่นก็คือริชาร์ดอัลฟเคนครูเกอร์ รอนกราฟ ไมค์โทรีนั่นเองครับ โดยพวกเขาทั้ง สี่ คนนะครับได้ร่วมมือกับเชลดอฟนะครับในการจัดงานที่ซานดิเอโกกับงานที่มีชื่อว่า Golden State Comic Mini Con นั่นเองครับ ซึ่งในงานนี้นะครับได้ผลตอบรับดีเกินคาดนะครับ พวกเขาได้ขยายงานนี้ให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นใน ห้า เดือนต่อมากับงานที่มีชื่อว่า Golden State Comic Con นั่นเองครับ ซึ่งในงานนี้นะครับจัดทั้งหมด สาม วันนะครับ โดยทั้ง สาม วันเนี่ยมีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า สามร้อย กว่าคนในงานนี้เลยนะครับและไฮไลท์สำคัญของงานในปีนั้นนะครับที่ทำให้คนอยากมาในปีถัดไปมากยิ่งขึ้น ก็คือการที่พวกเขาได้เจอกับแจ็คเคอร์บี้ศิลปินนักเขียน comic จากค่ายมาเวลนั่นเองครับและนี่แหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Comic Con ในซานดิเอโกนั่นเองครับ และงาน Golden State Comic Con นะครับก็ยิ่งได้กระแสที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีที่เขาได้จัดนะครับจนกระทั่งปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับพวกเขาได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่องานเป็น San Diego Comic Con แบบที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ครับโดยในงานนะครับเริ่มมีวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมาก็คือวัฒนธรรมคอสเพลย์นั่นเองครับที่แฟนคลับนะครับจะแต่งตัวตามตัวละครที่เขาชอบนะครับมาในงานนี้ซึ่งในทุกๆปีเนี่ยก็จะมีชุดคอสเพลย์และคนแต่งตัวมากมายมารวมในงานนี้เรียกได้ว่าใครที่อยากไปดูชุดเหมือนๆหรือว่าการแต่งตัวแปลกๆนะครับเกี่ยวกับตัวละครเนี่ยก็ไปงานนี้ก็จะได้เห็นคนที่ชื่นชอบอะไรแบบเดียวกับเราเนี่ยแต่งตัวกันเต็มเลยนะครับและในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของ Comic Con เช่นกันครับเพราะว่า Star Wars นะครับหนังภาพยนตร์ในตำนานนะครับเป็นครั้งแรกที่เขาได้ฉายตัวอย่างหนังในงานนี้ครับและหลังจากนั้นเนี่ยค่ายหนังใหญ่ๆหรือว่าค่ายเกมต่างๆเริ่มที่จะเอาหนังตัวอย่างครับมาฉายในงานนี้มากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีแฟนเกมและแฟนหนังเนี่ยรอติดตามข่าวสารจากงานนี้เป็นหลักเรียกได้ว่าคอหนังคอการ์ตูนคอเกมเนี่ยจะรอเก็บข่าวสารใหม่ๆหรือว่า line up ในปีนั้นว่ามีอะไรออกมาให้เราได้ดูกันก็จากงานนี้นี่แหละครับนอกจากค่ายหนังใหญ่ๆนะครับกับค่าย comic ใหญ่ๆเนี่ยที่มาร่วมงานเนี่ยนะครับก็ยังมีพื้นที่กับศิลปินตัวเล็กๆที่ยังไม่มีค่าย comic หรือว่าค่ายหนังติดต่อมานะครับให้พวกเขาได้มาแสดงผลงานหรือว่าขายสินค้าต่างๆในงานด้วยนะครับเพราะว่าในงานเนี่ยจะมีโซน market ต่างๆให้คนที่ชื่นชอบในการ์ตูนหรือว่าสินค้าต่างๆเนี่ยได้ไปจับจ่ายใช้สอยในงานนี้หรือว่าไปซื้อของต่างๆทดลองเล่นเกมในงานนี้ก็มีให้คุณได้ไปเหมือนกันครับก่อนอื่นต้องบอกเลยว่างาน Comic Con นะครับเป็นมากกว่างานที่แค่เป็นงานการ์ตูนสำหรับคนรัก comic นะครับเพราะงานแห่งนี้เป็นงานที่รวบรวมคนที่ชอบอะไรเหมือนกันมาไว้ด้วยกันและเม็ดเงินในงานนี้มันมหาศาลมากๆนะครับกว่าที่ใครจะคิดเลยนะครับเพราะงานนี้ครับเป็นงานเดียวที่ค่ายหนังใหญ่ๆหรือว่าค่าย comic ค่ายเกมต่างๆจะได้กลับมา service แฟนๆเป็นการพบปะกันระหว่างผู้บริโภคกับเจ้าของสินค้านะครับและงานนี้นะครับก็เป็นสื่อกลางที่ทำให้เด็กหลายๆคนมีความสุขในช่วงวัยของเขาหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆคนก็ได้หวนนึกอดีตที่ตอนตัวเองได้ดูหนัง Star Wars ครั้งแรกหรือภาพยนตร์ในดวงใจที่กลับมาฉายในงานนี้อีกครั้งหนึ่งครับและนี่ก็คือเรื่องราว Comic Con ที่เรารวบรวมมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง Lighthouse ของเราด้วยนะครับกับรายการเที่ยวนี้ขอเล่าครับและในเที่ยวถัดไปเราจะเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ